สวัสดีครับผม สำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผมพ่อกับตาสอนน้ำโชค คือเก่าละกันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ จอบ จอบเบิ้งเลย คันมันจอบเอาค้อนเปาะหัวนี่มันถือกเปาะโลดมือนี้ <laughs> บ่หนีไปใส่ครับมาพอกันคือเก่านะครับ สำหรับ ทีมงานตาสอนำโชคครับผม ก็ขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กันกดติดตามให้นำครับดีใจเป็นมากมายเลยมื้อนี้ครับผม พอเห็นผลกดติดตามให้ตาสอนำโชคครับผม ขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมมารายงานให้ทราบก่อนครับเพราะไลฟ์วันนี้มันเป็นวัน วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ดนะครับผมสิ้นเดือนพอดีพอดีสำหรับผู้มีเงินเดือนเงินดาวก็ รับเงินรับทรัพย์ไปนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนามันออกนะครับห้าห้าหกหกสี่เจ็ดครับ มันจะบอกห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดจะให้มันแล้วมันตัวจะบุ <laughs> นี่เฮาให้ไปศูนย์ ไปสอง ไปเก้าระวังเป็นหก กับกับเข้าหกนะครับ เราให้ไปหกหกครับผม มีหาหามีหกหกกับเฮาให้ไปแต่ว่าหาหามันไป อีสานกลางเปิ้นเฮจนอีกแล้วครับงวดนี้อีสานกลางก็ได้ห้าห้า สำหรับ ทางภาคกลางเอาหกหก สี่เจ็ดครับเฮาก็ให้หกหกไปคือกันนะครับ หกหกนี่มีอยู่แล้วครับคุณพ่อคุณแม่เฮาให้ไปอยู่แต่บ่ได้วงกลมนะครับสำหรับเลขเบิ้ล ก็น่าที่ถือนะครับสำหรับผู้ใดข้อเลขเบิ้ลชอบเลขเบิ้ลนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยสำหรับอีสานกลางครับผมบอกถืออีกแล้วครับ สองงวดติดต่อกันนะครับ อีกแล้วอีสานกลางม้วนกบอีกแล้ว <laughs> นี่แหละครับใกล้สงกรานต์นี่ไงมันถือดูๆครับผมถือไว้ สำหรับพวกเฮานี่ก็ เอากันแบบกลางๆก็คือภาคกลางเฮาก็เอาหกหกสี่เจ็ดครับ ก็หกหกก็ถูกเหมือนกันครับผม ขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์กันคือเก่านั่นล่ะแต่สอบวันนี้ไปใส่ดอกครับผมหมอกอกหมอกอกมาหา ถ่าธรรมเว้าถ่าธรรมบวกครับผม <laughs> ดีใจครับผมหลายๆคนที่ถือนะครับตาสอก็บอกถือไปแล้ว ขอบคุณครับผม อย่าลืมว่าเฮาให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม บ่สนับสนุนในการเล่นการพนันนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้น นะครับผม บัดนี้เฮามาบอกกันเรื่อง หวยไทยครับบัดรัฐบาลไทยนะครับ ซื้อรัฐบาลไทยก่อนเด้อ หลังจากรัฐบาลไทยแล้ว มันก็สิเป็น หวยลาวพัฒนาต่อเลยนะครับผม คือบ่ประมาทคือบอกให้ซื้อชุดเดียวกันนี่แหละครับ มันออกตัวเดียวกันก็แห่งดีนะครับ <laughs> มันเคยเปลี่ยนเด้ตาสอบอกศูนย์ศูนย์ มันออกหวยไทยศูนย์ศูนย์แล้วก็มาออกหวยลาวศูนย์ศูนย์นำครับ เคยมีครับผมผมบอกเป๊ะไปแล้วนะครับผม นี่ต่อด้วยต่อหวย รัฐบาลไทยครับผม เอาให้ไปมีหนึ่งมีสี่ นะครับ เที่ยวนี้คือให้หน่อยโตแต่ว่า โอ้หวยลาวพัฒนาวันที่หนึ่งเดือนสี่หก หกแปดครับผมขอขอโทษครับอ่านผิดนะครับให้เด่นไปมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเนี่ยจังแมน เฮ้ยแต่สอตาลายเนาะ ขออภัยครับผม สำหรับหวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับผมย้ำอีกครั้งนะครับให้เด่นไปมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งครับ หลังจากถือหวยเล่าเฮจนกันไปแล้วครับบัดนี้มาถือหวยไทยบัด <laughs> ลองเบิ่งซะแล้วแม่นบอกไม่ไง <laughs> เอาเราจับคู่ให้ครับดูจับคู่ให้อย่าลืมเอาเลข เอ่อวิ่งเลขแล่นของตาสอไปจับคู่นะครับเนี่ยมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งครับผม จับคู่ให้มีศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหก เจ็ดหก สี่ห้า ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปดเลขเบอร์มีศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าครับผม เลขเบอร์มีหน่อยๆหนึ่งมีสามตัว ออกเบิ้ลดีแท้ว่าท่าน ถือทั้งเบิ้ล อีสานกลางถือทั้ง เฮ้าทั่วไปครับผม <laughs> ไม่ใช่นี่โอ้ยบ่ต้องห่วงครับผมเข้าใจแล้วล่ะ ลองเบิ่งเสร็จแล้วตาสอเรียกเบิ้ลไม่ใช่มากกว่าซั่นว่า <laughs> ถือใจไม่ใช่ครับครับผม ส่วนตัววงกลมครับผมจะมีศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหก เจ็ดหก สี่ห้าครับ ตัววงกลมได้นี่ เฮาวงกลมให้ว่าหันบ่ออกวงกลมดอกเพราะว่า มันออกเลขเบิ้ลครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับออก เอาให้หกหกไปห้าห้าหกหก ครับผม ถือตึง ลางหกตัวลางสี่ตัวครับผม หันบ่เสียกะ ย้อนหลังไว้เบิ่งก็ได้ครับผม ลืมครับบางทีแคปหน้าจอไว้ก็ดีคือกันครับมันยังบ่ได้ย้อนไปหลายนะครับเปิดเบิ่งปั๊บโหลดว่าตาสอเว้าถือเว้าว่าเว้าตัวบ่จังซี่ไหมครับ ตาสอบ่ได้ตัวหรอกครับตาสอก็ซื้อคือกันนะครับ ถือก็ถือน้ำกันม่วนกบเพื่อนวันต่อไป อันนี้อันนี้เรื่องจริงครับผมนะครับ ขอบคุณครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กันอีก การกดไลค์กดแชร์ไปนี่ให้มันสิให้หมู่พวกเพื่อนฝูงพี่น้องเฮาเห็นนำ เปิดหูเปิดตาเพิ่นให้เห็นนำกันครับ ก็บอกไปว่านี่ล่ะตาสอนี่ล่ะบอก ข่อยถึงจังว่าข่อย ได้เงินค่าขนมข้าวต้มไปให้ลูกให้หลานกินอยู่นี่เติมน้ำมันไปเฮ็ดงานซุมื้อ แต่ว่าอย่าซื้อหลายเด้อครับ หวยมันก็คือหวยครับมันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับ เอาบ่ว่ากันบ่มีผู้ใดเก่งกว่าหวยดอกครับ ท่านบอกหวยลาวพัฒนามันผ่านไปแล้วอันนี้มาบอกหวยไทยเด้อครับเนี่ยเด้อ หวยไทยวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับผมเนี่ย เอาบอกไปเลยนี่ รู้สึกว่าเราให้เด่นไปมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนี่หาอาจารย์ดีๆจับใส่เลยครับ จับใส่ผมเลย หมู่ผมกับมวลกุ๊บทางผุนครับทางสุพรรณ แล้วก็พี่น้องปองไปหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับ อีสานกลางกับมวลกุ๊บคือกันครับผมพอบอกขึ้นตึกตึง อ่า ล่างหกตัวล่างสี่ตัวครับผมเบิ้ลทั้งนั้นเลย <laughs> เจ็บปวดรวดเล่าอีหลีเจ้ามือนะครับ <laughs> จมไม่ตาสอเลยไว้เจ้ามือนี่ <laughs> เอาเป็นว่าเฮาไล่ให้ฟังอีกเทียหนึ่งนะครับผม เราซื้อหวยรัฐบาลไทยก่อนนะค่อยต่อหวยลาวนะครับย้ำอีกครั้งครับเราให้เด่นไปมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง จับคู่ให้มีศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหก เจ็ดหก สี่ห้า ห้าเจ็ด สี่แปดห้าแปดเลขเบิ้ลมี ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า อย่าลืมเฮาให้เก้าให้ศูนย์ให้หนึ่งไปเก้าให้ อาจจะเป็นหกคือเก้าเด้อครับผมให้ระวังนะครับ ระวังไว้ครับผม สำหรับตัววงกลมให้ย้ำอีกครั้งครับมีศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหก เจ็ดหก สี่ห้า มีสำนีครับผม เอาชัดๆเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เบิ่งครับ ครับคิดฮอดคิดถึงครับผมคันบอกถือแห่งดีใจหลายครับ คันนั้นก็ อย่าลืมผมเป็นมาบอกนะครับผมถือห้าบาทสิบบาทก็ดีใจครับผมผมบ่ได้คิดว่าที่ขออย่างน้ำดอกครับ ขอเป็นกำลังใจให้เด้อครับซื้อห้าบาทสิบบาทก็ดีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเบิ่งครับผมนะครับดีใจน้ำทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ ข้าผู้ผลอยู่ทางพี่ทางภาคกลางภาคใดกะ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านครับผมไปเยี่ยมไปยามคุณพ่อคุณแม่เฮานะ อืมไปรดน้ำดำหัวเพิ่นนะครับผมก็ให้มีเงินหลายๆเด้อครับผม เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ครับผมแป๊บหนึ่งครับ ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้างบนนะครับมัน เป็นที่ตีหวยลาวที่ออกนะครับห้าห้าหกหกสี่เจ็ด เอาให้ไปเทิงห้าห้าให้ไปเทิงหกหกครับ ถือทั้งล่างหกตัวถือทั้งล่างสี่ตัวนะครับผม ดีใจน้ำคุณพ่อคุณแม่ครับทีนี้เรามาต่อ หวยรัฐบาลไทยครับวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดนะครับ ให้เด่นไปมี มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเก้าระวังเป็นหกคือเก้าครับผม จับคู่ให้เนี่ยชัดชัดเจนครับผม จับคู่ให้มี ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหก เจ็ดหก สี่ห้า ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปด เลขเบิ้ลมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าครับผม มีแค่นี้ สำหรับตัววงกลมให้บัตร ตัววงกลมให้ก็จะมี ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหก สี่ สี่ห้า เจ็ดหก มีสำนีครับผม สำหรับตัววงกลมนะครับผมตัวเน้นบางศีรษะอย่าลืมตัววิ่งตัวแลนเฮ้าเด้อครับมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง แล้วเก้าระวังระวังสิเป็นหกนั่นเองครับผมอย่าลืมซื้อหวยรัฐบาลไทยก่อนนะครับค่อยต่อหวยลาวพัฒนาต่อเลย พอมันติดๆกันครับผมอาจจะเฮ็ดบ่ทันเด้อครับ เฮ็ดบ่ทันกับบ่เป็นหยังครับประมาณนี้ก็น่าสิได้นะครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับชัดๆให้ดูนะครับผมเนี่ยข้างบนนี่เป็น หวยลาวพัฒนาวันจันทร์ออกนะครับนะ ที่นี่เขาว่า เขามาให้เป็นหวยรัฐบาลไทยต่อเลยครับผม อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่กดไลค์กดแชร์ให้ตาสอนำโชคครับผม แล้วก็เฮาเป็นแนวให้เป็นแนวทางครับผมอย่าไปยิงอย่าไปจังกับมันไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน ทุกสิ่งอย่างครับพ้อกัน หลังจากหวยลาวพัฒนาหวยไทยหวยลาวออกนะครับ ก็พ้อกับตาสอคือเก่าคือหลังนะครับผม ขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนครับนอนหลับฝันดีนะครับ